เรียนคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงจิรวรรณ แดงสกล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนประชานิคม เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะสอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชุมพรเขตหนึ่ง ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากล่าวสุนทรพจน์ ในเรื่องเด็กไทยวิถีใหม่หัวใจสุจริต เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความสุจริตนั้นจัดได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตของคนทุกทุกช่วงวัย ตามที่คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ มีพันธกิจสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตในสังคมไทย ตามนโยบายรัฐบาล นับตั้งแต่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ประกาศใช้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นแผนงานระดับชาติ ด้านการส่งเสริมคุณธรรม เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคทุกส่วนมีส่วนร่วม ปลูกฝังคุณธรรม สร้างค่านิยม และปลูกจิตสำนึกที่ดี ในการเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้แก่ประชาชน อันเป็นการขับเคลื่อนแนวคิด หลักตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นการสร้างความเข้มแข็งภายใน และใช้คุณธรรมนำการพัฒนา ที่จะสร้างคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ รวมทั้งสร้างสังคม คุณธรรมที่เกื้อกูลและแบ่งปัน มุ่งเน้นการเสริมสร้างคุณธรรม ความพอเพียง การมีวินัย ความสุจริต และจิตอาสาตลอด จนเร่งขยายเครือข่ายคุณธรรม ชุมชนคุณธรรม องค์กรคุณธรรม และสถานศึกษาคุณธรรมในทุกพื้นที่ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ การสร้างคนดีที่มีความซื่อสัตย์สุจริตสู่สังคม คือการสร้างสังคมคุณภาพ ดังคำพูดที่ว่าสุจริตเป็นการแก้วิกฤตทุจริตที่ต้นทาง แม้ในความจริง สังคม ย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ดังบัวสี่เหล่า แต่ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่า โดยธรรมชาติแล้ว ทุกคนล้วนอยากเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต อยากเป็นที่ยอมรับของสังคม ดิฉันในฐานะของตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์สุจริตที่จะนำมาเป็นรากฐานสำคัญในการดำเนินชีวิต เป็นคุณธรรมที่จะทำให้บุคคลมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนั้น หากอาศัยเพียงกรอบนโยบายของรัฐบาล คณะรัฐมนตรี และตามสถานศึกษากำหนดนั้นย่อมไม่เพียงพอ แต่เยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างเราจะต้องมีความแน่วแน่ในการประพฤติปฏิบัติตน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาจากภายใน เริ่มต้นที่ตัวเองสู่กลุ่มเพื่อน ครอบครัว เครือญาติ ชุมชน เพื่อเป็นการต่อยอดการสร้างคนดีสู่สังคม โดยจะต้องไม่มองว่าทำไม่ได้ ไม่พร้อม และต้องไม่มองว่าความไม่พร้อมในด้านต่างๆ เป็นอุปสรรคต่อการเป็นคนดี เพราะการเป็นคนดีไม่มีข้อแม้ อยู่ในสังคมที่ดีนั้นดีแน่ อยู่ในสังคมที่แย่ก็ดีได้ อยู่ในสังคมที่ดีทำตัวแย่มีถมไป อยู่ในสังคมแบบไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี จากบทประพันธ์ที่ดิฉันกล่าวมานี้นั้น ทำให้เห็นได้ว่าในฐานะเด็กไทย วิถีใหม่ ท่ามกลางความวุ่นวาย ความเปลี่ยนแปลง ความทันสมัย นานาประการ และสภาพแวดล้อมที่แปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา เราต้องยืนหยัดอยู่ได้ เราจะต้องพัฒนาไปข้างหน้า พร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดี และพลโลกที่สมบูรณ์ ขอบคุณค่ะ